จริงๆอยากเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกคนเนาะมาเที่ยวด้วยกันที่นี่มาเจอสาลี่จีน่ากันที่นี่
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามางานอะไรกันคะ
อุ๊ยงานสงกรานต์งานสงกรานต์คนเยอะเห็นไหมวัดไทยที่วิมเบิลดอน
ไปไหนก็มีแต่คนรู้จักนะได้ข่าว
อุ้ยเมื่อกี้มายืนถามเกี่ยวกับวีซ่า
วีซ่าก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเรื่องวีซ่าก็มาถามกันหน้าเวทีไม่แบ่งกันบ้างเลย
ข้างเวที ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปอัปเดตนะ
สวัสดีค่ะพี่จีน่า
สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันภารกิจนอกสถานที่แล้ว
นิดนึงนิดนึงวันนี้เรามางานอะไรกันคะ
อุ้ยงานสงกรานต์งานสงกรานต์คนเยอะเห็นไหมเราก็ต้อง
ได้กรอกไหมครับ
สวัสดีค่ะโอ้ย
กินไม่ไหวละ
มีแต่คนเอาของฟรีมาให้เธอคืออะไร
สวยสวย
ฉันนะมีตังค์มายืนต่อแถวก็ไม่ได้กินนะคะแถวยาวมาก วันนี้แถวยาวมากนะของกินงานวัดไทยที่วิมเบิลดอน
วันนี้วันนี้จะบอกว่าบรรยากาศคนไทยแบบเยอะเยอะมากๆแล้วก็เห็นปะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ดู คือเป็นงานสงกรานต์ที่ที่ที่คนแน่นมากๆนะคะวันนี้วันนี้ก็สวยด้วยเห็นปะ
ได้เท่านี้ได้
ไปไหนก็มีแต่คนรู้จักนะได้ข่าว
อุ้ยเมื่อกี้มายืนถามเกี่ยวกับ วีซ่า
วีซ่าก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเรื่องวีซ่าก็มาถามกันหน้าเวทีไม่แบ่งกันบ้างเลย
ข้างเวที ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปอัปเดตนะถ้าใคร
อาป่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาเดิน
คือเราเรามากันพักใหญ่มากจนนี่อากาศเริ่มเย็นลงแต่ว่าคนยังสู้ไม่ถอยนะ
มา จริงๆจริงๆวันนี้ตั้งใจว่าจะใส่สั้นๆเป็นพิธีกรแต่ก็
อืม โอ้โหโอ้โห
คือเจออากาศแบบนี้เข้าไป
นี่ขนาดขนาดหนามาแล้วนะ
เนาะ จริงๆอยากเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกคนเนาะมาเที่ยวด้วยกันที่นี่มาเจอสาลี่จีน่ากันที่นี่
ค่ะ ค่ะ
อยากชวน
เราเราจะพยายามพาพาไปทุกงานไทยถ้าเป็นไปได้
อันนี้นี่ก็เดี๋ยวประกวดเอ่ออะไรนะเด็กหนูน้อยสงหนูน้อยสงกรานต์เนี่ยจะต้องอายุห้าขวบ
หนูน้อย อ่ะ
อ่ะแล้วหน้าหนูไปไหนอ่ะ
เรามันไม่ห้าขวบอะสิจะมา
ยังยังไม่ห้าขวบแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าขวบแล้วเดี๋ยวเอาเอาน้องมาประกวดเนาะวันนี้พี่ชนะหลังจากที่ไม่ได้ออกมาเที่ยวนานรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
จะมาเพิ่งจะสองไง จ้ะ
เห็นบรรยากาศของคนไทยมารวมกันขนาดนี้
ก็ ก็เรารู้นะว่าคนไทยอัดอั้นอ่ะ <laughs> ก็คือหนึ่งของกินของใช้ราคาแค่ไหนฉันก็สู้ไม่ถอย
อะไรคือคนไทยอัดอั้น ไม่ถอย
ดูแถวสิ บอกแล้วว่า
คิวแน่นมากอันนี้ยัง
บอกแล้วว่ารวยรวยแค่ไหนก็
อันนี้โม อันนี้อันนี้โมทนาสาธุตรงที่ว่าอ่าได้ส่วนบุญเนาะที่น้องๆเอาขนมมาให้กินขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ
หากินยากนะ ค่ะ ค่ะ แล้วขอบอกว่าบรรยากาศในงานนี่ชุดส่งมาจากไทยนี่ที่นี่ขายเต็มเลยส่งมาทำไมมา
มีทั้งเสื้อผ้าไทยนะคะแล้วก็มีทั้งเอ่ออาหารไทยมีนวดไทย
อ่า นี่นี่เราดู นี่เราดูนี่ดูบรรยากาศนี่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 
กระต้งกระติบอะไรมีหมด
อุ้ยตะเทนเยอะไปหมด
ต่างชาติก็เยอะมาก
ค่ะ
อุ้ยไหนดูซิว่าชุดสวยไหม
เห็นไหมเอออ่า
เนี่ย ชุดก็ได้อยู่นะ
เอาเต็มตัวเต็มตัว เต็มตัว
ชุดก็ได้อยู่
ได้ใช่ไหม
ชุดก็ได้อยู่จริงหน้าใสเราสวยตลอดไม่เป็นไรคือจะบอกว่าของมาขายกันที่นี่เยอะมากมีทั้งแบบว่าอาหารการกินเสื้อผ้า
อ่า เดี๋ยวเราหันให้เห็นวัดนิดนึงว่าเราอยู่ในวัดจริงๆ
อ่าอยู่วัดจริงๆอยู่วัดจริงๆ
อ่า ด้วยด้วยเอ่อภาระหน้าที่ของการเป็นแม่นะจะมาใส่เครื่องอย่างนี้อุ้มลูกไม่ได้ค่ะลูกกระชากขาดหมด
ชุดไทยมันมีความมหัศจรรย์อยู่อย่างเนาะใส่ชุดอย่างเดียวก็ไม่ได้เครื่องประดับก็ต้องมา
อ่า ใช
อันนี้มุมทำบุญเมื่อกี้ทำบุญหรือยังใช่นะทำบุญบ้างนะ
่ ค่ะ ท
จริงเปล่า
<laughs> บุญธรรมค่ะ
อันนี้เขามีอะไรเอาเขามีแปะหน้า
มีแปะหน้า
วันนี้สงกรานต์สงกรานต์นี่คือต้องมีอะไร
เอาแปะมาจะมาแปะหน้าไหมลูกอ่ะอ่ะอ่ะนี่ดิโอ้แดน
ตรงนี้สง ตรงนี้สงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
อ่าแดน คือสนุกสนานเฮฮาค่ะขอบคุณนะคะ
เห็นไหมมีมีซุ้มมีตรงนี้จะมีซุ้มมีซุ้มทำบุญด้วยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
อยากไป
เจมา
โอเค
เจมา ทางนี้ลูก
มีมีที่ทำบุญ เอาเอาสายสิญจน์
ค่ะ ฮะ
นะอันนี้ทำบุญทำบุญนิดนึง เดี๋ยวหนูขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึง
ถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะ
ซื้ออ่าซื้อซื้อหัวฟูฟูมามาเต็ม
ก็ มาก็ต้องถ่ายรูปกันนะคะ อ่าบรรยากาศอย่างนี้ต้องงานไทยเนาะ
บรรยากาศเป็นไงเห็นไหมคึกคักนะ มาเนี่ยงานไทยคึกคักมากแล้วก็นี่เห็นไหมกระจุกกระจิกขาย
คึกคักมาก สีสันนะ
เดี๋ยวมีตรงนวดด้วยนะ
นวดอันนั้นมาแล้วตอนเดินเข้างานมาข้าพเจ้าซื้อมาแล้วตะขาบเจ็ดตัวอะไรเนี่ยอ่า อะไรที่แบบว่า หายาก
เป็นบรรยากาศที่แบบคึกคักที่ไม่ได้เห็นมานานมากๆแล้วก็คนไทยแบบว่ามารวมตัวกันแบบโดยนัดหมายอันนี้อันนี้โดยนัดหมาย
นี่ จริงๆนะตอนตอนน้องเขาขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีนะลูกข้าพเจ้าเมามันมาก
แอบแอบเต้นอยู่ใช่ไหมเต้นอยู่เยอะเลย
ใช่ ไม่แอบคนนั้นเต้นหน้าเวทีเลย
นี่อันนี้บรรดาแบบอันนี้
นี่นวดนวด
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูเพราะว่าอันนี้เป็นระดับแชมป์ เดี๋ยวดูสาลี่นะคะ
ดูสาลี่อะค่ะ โอ้โห
ซุ้มซุ้มนวดไทยตรงนี้นี่คือระดับแชมป์ทั้งนั้นเลยนี่แชมป์พี่เป้นะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่แชมป์อันนี้แชมป์แม่ออนแชมป์แม่ออนสวัสดีค่ะ
โอ้ย ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ย
คือใครได้นวดวันนี้เนี่ยคือแชมป์
อ่า
You guys this all the championship for Thai massage so you get the champion do the massage for you today. Oh hi.
สวัสดีค่ะ
Yeah, there are like a lot of uh, champions here.
นวดว่าเก่งแล้วดูชุดนะคะ
ชุดนวดซะก่อน
ดูชุดนวดนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเอาไปให้ดูว่า ว่าแชมป์ว่าแชมป์ก็ใส่ชุดนวดกันยังไงนะคะดูอันนี้ดูแชมป์นิดหนึ่งดูแชมป์ใส่ชุดนวดนิดหนึ่ง มาเต็มมาเต็มมาเต็มไหมล่ะ
สวัสดีคุณเพิร์
อันนี้เป็นประธานประธานสมาคมการประกวดนวดไทยด้วยนะนี่นี่นี่อันนี้อันนี้ปรมาจารย์แม่ออน
อ๋อ
วันนี้แม่ออนจะมาบินโชว์ไหมคะ ไม่บินเนาะ วันนี้วันนี้พี่แป้จะบินโชว์ไหมคะ เอาบินเลยไหมอันนิดนึ
You ready yet?
ง อันนี้นะคะถ้าใครได้มางานนวดไทยนะคะก็จะได้แชมป์มาบินนวดด้วยนี่อันนี้นี่คือเป็น
ปะ จริงๆก็อยากมานะ
อันนี้คือเป็นประธานสมาคมนวดที่ประกวดนวดไทยนะคะตอนนั้นที่ไปเป็นพิธีกรครั้งแรกก็ดีเลย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนเชิญ
อยากอยากนะใครที่ยังไม่ได้มารีบมาเนาะ ก็ยังทันไหม
ทันไหม ห้าโมงเย็น
เชื่อแล้วกว่าจะร้านจะเก็บเสร็จเธอห้าโมงเย็นเธอดูแถวดิ
อ่าอ่ายังทันยังทัน ยังทันยังทัน
เธอดูแถวแถวยาวมากนะคะ ใครที่จะมานี่เตรียมเงินอย่างเดียวไม่ได้เตรียมใจมาด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวยังไงฝากพี่จีน่าไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องขึ้นเวทีละแล้วเดี๋ยวยังไงเจอก
ค่ะ เจอกันนะคะ
ัน
สวัสดีค่ะ